สวัสดีครับ มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศหัวไฮ่ปลายนาครับ ตอน 6 โมง 40 สิมาติดสูบสูบน้ำพี่น้อง ติดเครื่องสูบน้ำ มาติดเครื่องสูบน้ำครับ บรรยากาศยามเช้าครับ มาติดเครื่องกันพี่น้อง น้ำก็ยังเหลือหลายอยู่ครับ ขอเวลาติดเครื่องกันพี่น้องครับ ติดเครื่องสูบน้ำแล้วล่ะครับ เบิ่งเอาบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ทุ่งนาเขียวๆ ฟ้าสลัวสลัว คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเช้าตามท้องไฮ่ท้องนามาให้เบิ่ง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ